ชิ้นละสิบเหมือนเหมือนบ้านยายเลยนะ
มีไหมคะไปดูก่อนได้นะคะชิ้นละสิบบาทค่ะ
ดูดิ ชิ้นฟูๆเหมือนบ้านยายเลย
แต่แซลมอนไม่ได้เยอะเหมือนบ้านยาย
เออ
แซลมอนอันนี้ แม่อยากลองขึ้นอ่ะ
ไม่ขึ้นหรอกเข้าไปร้านอาหาร
ยังไม่วันคริสต์มาสเขาก็เขาก็ถังแล้ว
เตรียมแล้วลูกเตรียมเตรียม
มีคนเกาะบนนั้นด้วย มีคนเกาะบนนั้นด้วยนะ เขาเป่าลมก็นึกว่าเอาหูทำ อ๋อเรา กระต่ายให้แมวเล่น พลอยกล่องจุก
อะไรแม่พูดว่ามาการองอยู่ถนนคนเดินสองร้อยกว่าบาทเอง
ที่พลอยบอกว่าจะเอาอยู่ถนนคนเดินแค่สองร้อยสี่สิบบาทเอง
ลองขายที่นี่ดูก่อน
เนี่ยมากระลองเนี่ย สามขวบ มัน
เออ
คนนั้นน่ะ โอ้จะได้ข้ามหน้าหมีแล้ว ได้ได้ข้ามหน้าหมีแล้ว
ผู้ใหญ่ไปด้วยหรือยัง
มีพัดลมยักษ์ด้วยแม่
อืม
แม่หนูจำได้ว่าเขามีเวทีผี แม่ดู
เล่นไหมแม่กระโดดลงไปเล่นไหม เอาไหม
แม่แต่ก่อนหนูมีของของและของเล่นบอกไอติมนั้น แต่หนูก็ทำหายหมด
อืม อืม อืมเสื้อมีแต่ตัวน่ารักดูสิ นี่มาดูทางนี้
เมื่อย เมื่อยแล้ว แต่เนี่ยมันคือ มีอะไรอ่ะ มีแค่น้ำเหรอ แม่เพลงลิซ่า โย ฟ้า
ไหนหมูเด้ง
น่าหมูเด้ง เห็นตัวเนี้ย
โอ้
หมูเด้ง
จับไปจับมันจะดำของพี่เขา
น่ารักไหม
น่ารัก
ป้าป้าป้า
เอาสามร้อยห้าสิบเลยเหรอ ครับผม เอาตัวละสองร้อย
ที่อื่นขายสี่
ใช่
มากันลง
ใช่เหรอ
เออหน้าโรงเรียนหนูขาย แม่ดูเขาสี่ร้อยหกสิบบาท
ดูมันแก้วไหมล่ะดูไหม
สี่ร้อยห้าสิบ แม่หนูมือขาดแล้ว ใส่เสื้อผ้า
อุ้ยโทษ
นี่ไง
ถามดู ถามดูก่อนไม่ใช่นั่นเลย
ฟ้าลูกอยากลอง
ทำได้นะคะรุ่นด้านหน้าก็มีนะคะ มีสองร้อยขึ้นไปก็มีนะคะลูกค้าดูก่อนได้ค่ะ มีหลายราคา
ได้ไงมากระลอง
อ๋อ เท่าไหร่
มากระลองราคาสองร้อยเก้าสิบ
เอาเอาอันนี้สองร้อยเก้าสิบ
อ่า
เลือกได้เลย
ลดลดลดได้ไหมครับ
อันนี้ไม่ได้ลดแล้วค่ะพี่อันนี้เราของเราราคาถูกแล้วค่ะอันนี้ดับลงราคาลงมาให้แล้ว
สองร้อยเก้าสิบ
ลูกค้าเลือกได้
เอาเลยเรียกเอาเลยลูกเรียกเลย
เอาเลยนะ
เดี๋ยวนะมองเห็นอยู่
ฟ้าลูกเอาวี
มีตรงนี้มีตรงนี้
สาม โอ้ย วี สามสี่ร้อยเลยนะใช่
มีสามอันนี้แล้วก็อันนี้ค่ะ
ไหนดูดิมีอันนั้นด้วยเห็นไหม
แกจะเอาอันนี้ไหมล่ะหรือว่าจะเอาอันนี้มันแถม
อันนี้วีอะไร
เป็นมากะลองค่ะลูกค้า
เสื้อผ้าด้วยนะ
อันไหนอันนี้เหรอ
แถมเสื้อผ้าเหรอ
ไม่เขาใส่ชุดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาแผ่นแพรเอาตัวไหนลูก
เขาบอกสีมาแล้วเนี่ย
มันเป็นสุ่มค่ะพี่มันเป็นสุ่มตรงนี้ค่ะ
นี่ไง นี่ไงสุ่มเสื้อสุ่มเสื้อด้านบนอันนี้ตัว
ใช่สุ่มสีสุ่มเสื้อแล้วก็มีหมวกค่ะ
ชอบไหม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 ก็เลือกดูก่อน
น่ารักมากเดี๋ยวพี่ให้ดูตัวอย่าง นี่ค่ะ อ๋อนี่ค่ะลูกค้าเป็นตัวอย่าง
มีปะ
โอ้แล้วแล้วแล้วแต่เราจะได้เสื้อชุดไหนใช่ไหม
ใช่ได้ได้สีอะไรได้ชุดไหนแล้วก็ได้หมวกอันไหน
โอ้ตังค์ไม่ถึงสี่ร้อยลูก
แพรเอาเอาก็ได้นะตัว
ตัวนี้น่ารักมากเป็นมาการองน่ารักมากเลย
เอาเหมือนพี่ใช่ไหมนี่นี่อันนี้
นี่เอาเหมือนพี่ไหม
แพ้ นี่ไง
นี่ไงดูน้องจะมีให้เลือกแบบเยอะมากได้สุ่มเลยแล้วเขาใส่เสื้อผ้าให้ด้วยใส่หมวกให้ด้วย
แพ้เลือกไม่ถูก
อันไหนของหนูอ๋อโอเค
แพ้เอาตรงกลาง
เอามันจะได้ตัวไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย
เออหนูเอา
เป็นสุ่มค่ะพี่ของของถุงถุง สองถุงหนึ่งก่อนนี้ก็ได้ถุงเหลือง
ชอบไหมล่ะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งใส่ถุงให้นะ
มาก
เป็นมากระลองค่ะลูกค้ามันน่ารักเพราะว่ามันใส่เสื้อผ้ามาให้ด้วยถ้าอย่างนี้ต้องไปซื้อเสื้อผ้า
มาจุ่มกัน
ต้องไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ ได้แล้วพี่ยุ้ย
แค่เจอยกบองนี้
อันนี้ของ ตัวเล็ก
ตาหนูอยากได้ที่ห้อยด้วยอ่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ
เอาแบบนี้
บ่แถมบ่ที่ห้อยนะ
ไม่เจ็บ
อืม
ยี่สิบบาท
อืมมันทนไหมล่ะยี่สิบอ่ะเออเอา
ไม่ได้
ถามได้นะคะเบบี้ทีเริ่มต้นที่สองร้อยนะคะลูกค้า
เลือกเอาได้แพรชอบไหนลูก
งั้นมันกำลังสองร้อยเก้าสิบทะเลสองร้อยอ่าเก้าเก้าสิบเหมือนกันค่ะ ปีหนึ่งจุดห้าแผ่นหนึ่ง
เอากล่องเบบี้ที เอาลายนี้ โอ้แม่ จะเอาลายนี้ตาหนูได้แล้ว
เออชอบไหมชอบตัวไหนก็เลือกเลย
ชอบ เฮ้ยอันนี้ ชอบตัวนี้ โอเค ได้แล้ว
ของแพรก็สีไหนอะลูก
เอาชูหน่อยชูหน่อย
เอายิ้มสวยๆหน่อย
จ่ายเงิน
แม่แม่เยอะข้าง
อย่าเกาะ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 มันสั่นมันสั่น
อยากแกะเลยอ่ะ แม่คิดว่าหนูจะได้ตัวไหน อยากได้ตัวสีเขียว โอ้ อยากกินหมูกระทะ ป้า
กินตุ๊กตานั่นน่ะ
อยากกินหมูกระทะ
ไปแกะบ้าน
อยากแกะ
บอบอ
มีการ์ดไหม อยากได้ทุกตัวเลย
ผมเข้าไปเลย
เอานี้ไปไหนแล้วลูก
น่าจะใหญ่มาก
ระวังนี้ไปไหนมา
อะไร
กินอะไรไหมเนี่ย กินอะไรไหมเนี่ยเล็ก มีตังค์ก็ซื้อให้ กินอะไรไหมล่ะ
นั่นแหละก็มันไม่บอกในรายกลุ่ม ได้นะคะ สั่งไปได้ค่ะยังให้ใหม่ร้อนๆเลยค่ะ
ที่รอเดินดูหน้าลูกไป อยากกินไหมล่ะพลอย หรือไปกินไก่ป๊อป
ไปกรุงเทพ พี่หนุ่มไป
เลือกเอา
ไปงานที่เชียงใหม่
กินไก่ป๊อปไหม อ่าไปเลือกเออเอาเลือกเอาเลือก เออเอากี่ชิ้น เอาหนึ่งชิ้นครับหนึ่งชิ้นข้างล่าง ปลาปลานะกินไหม กินแล้วต้องกินนะ
กินไม่หมดก็แช่เย็นไว้
ไม่ได้ไม่ได้ ซื้อแล้วต้องกินให้หมด
โอ้ยแช่ได้เหมือนกันนั่นแหละ
ครับ
เตอร์กินก็ไม่เป็นไรหรอก
ไปสั่งกันลูก
ถ่ายคลิปหนูกินหนูแกะด้วยนะ
จ้าจ้าไปเดิน
เออโอ้พวกครับพวก
เรารับตะวัน เพื่อนเดินก็ได้แม่ มีโซตายแล้วไปขับรถแล้ว เอาอะไร ไก่เราที่กินกับกินกับซอส นี่ได้ไก่แล้วก็กล่องคือ เอาอันนี้ชิ้นหนึ่งค่ะกับอันนี้
เดี๋ยวพี่เอาไก่
อันนี้อะไร
แล้วก็อันนี้
อันนั้น
อันนี้เป็นซอส sour cream
เอาใส่กินก็พอแล้วกลัวไม่หมด
โอ้ ย เฮ้ยกินนี้สามชิ้นได้ไหม
อันนั้นอันนั้นน้องสั่งไปแล้วกลัวน้องไม่กินหนูก็กินกับน้อง
เอาพี่แพรเอาไหนเมื่อกี้
พี่แพรเอาอันนี้กับอันนี้
เนี่ย
กลัวกลัวพี่แพรไม่กินปลาไงหนูก็กินปลาด้วย
กิน
บางครั้งหนูก็ไม่กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขา
รอคิวก่อน
ไก่บนโคน โอ้ยเอานี้สิ
อันนี้ใส่อะไรอันนี้ใส่อะไร
sour cream
ข้าว
เป็นมายองเนส หิวแล้ว ถ่ายคลิปหนูขอถ่ายคลิปแกะเองนะ ไม่ได้ตื่นเต้นไก่นะแต่ ฉันจะเก็บก่อนฉันไว้
เอาบอกพี่ว่ากินอันไหนเอาไหนบ้าง
เอาอันนี้กับอันนี้ค่ะ
อย่างละชิ้นครับครับ ครับ
กลับทางนี้เลยไหมอ่ะ
ครับ
เข้าไปในยูดี
เอาเกี่ยวอะไรไหมแม่น่ะ
ปะ ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวพ่อเดินดูทางนี้ก่อน
หนูเหนื่อย
เออ
หนูขึ้นรถไปหนูกินไก่เลยนะ
เดี๋ยวไปกินที่บ้าน
กุ้ง
อะไรโอ้
มือ อืม
กุ้งเต้น
เห็นแล้วก็น้ำลายแตกเลย
น้ำลายใหญ่
อืม
น้ำยาใหญ่ แม่จะหากินของหวาน
ของหวานเหรอ นี่ไงแม่ของหวาน แม่สตรอเบอรี่ กินของหวาน
โอ้ยน่ากินน่ากิน
แม่อยากซื้อหนมอ่ะ มาแม่ถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่ไงนี่ไง เจอแล้ว
ซื้อเค้กไหม กินกับหนู เค้ก
กินคนเดียวเหรอเนาะ
ได้จ้ารับเป็นแบบไหนดีคะ
ไกลมากเลยนะกลับมา
ยำหอยนางรมไหมคะตัวโตๆเลยนะ
อันนี้น้ำอะไรน้ำมะนาว นี่อะไรลาบหม
แม่กินน้ำแตงโมปั่นได้ไหมกินกับแม่
ู สตอรี่เปล่า
รับแบบไหนดีคะดูก่อนได้นะคะ
ลูกชิ้น